มาดูเรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใส่ฟันปลอม แล้วมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ได้ คือฟันปลอมหลุดนะบิว แล้วไปอุดกั้นหลอดลม หายใจไม่ออก
โอ้
อันตรายนะครับ
เหรอ
ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ ดูภาพดูคลิปวินาทีชีวิตกันก่อนฮะ
เออ
เนี่ยฮะ ภาพเห็นไหม กู้ภัยเหมือนจะปั๊มหัวใจให้กับป้ามอย ป้ามอยเป็นแม่ค้าขายผักอายุ หกสิบเจ็ด ปี หลังจากป้าเนี่ยวูบเป็นลมหมดสติหน้าแผงผักภายในตลาดสด ที่ตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง แม่ค้าร้านข้างๆเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้ามอยเนี่ยเดินไปห้องน้ำตอนนั้นเนี่ยเดินมาถึงหน้าแผงขายผักจู่ๆป้ามอยก็ล้มลง
อ๋อวูบไปใช่ไหมวูบอืม
หงายท้องลงไป หมดสติก็เลยพากันไปเข้าไปแบบเหมือนช่วยปฐมพยาบาลอ่ะเอายาดมยาหม่องเนี่ยช่วยปฐมพยาบาล
อืม ก็คิดว่าแกเป็นลมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมๆแล้วก็แจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือตอนแรกคิดว่าป้าเป็นลมอย่างที่บิวบอกเลย
เออ
คิดว่าเป็นลมหรือว่า
โรคประจำตัวความดงความดันอะไรอย่างงี้ไหมเออ
เอออะไรแบบนั้น ถูกต้องถูกต้องเขาว่าอย่างนั้นอ่ะฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังก่อนนะครับ
ยังหายใจอยู่
แต่ว่าเหมือนมันหายใจติดขัดอะไรบ้างไหมป่ะ
แกก็อย่างนี้เลยงับไปเลย
แล้วมาทราบทีหลังว่าคือฟันปลอมติดติดคอแกอย่างเงี้ยเหรอครับ แล้วตอนนี้แกเสียหรือยังครับ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเขาฟันปลอมติดคอคิดว่าเขาเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย พอมารู้ทีหลังแล้วตกใจไหมพี่ว่าคือฟันปลอมติดคอตายได้
คือด้วยชาวบ้านเขาก็ไม่รู้เนาะว่าป้าเป็นอะไรกันแน่คือคือเป็นโรคประจำตัว หรือว่าเป็นลมไปหรือว่า
เอาจริงไหมคือคือ
มีฟันฟันปลอมติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
จังหวะนั้นน่ะไม่มีใครคิดหรอกว่าฟันปลอมอ่ะหลุดลงไปแล้วไปไปกั้นหลอดลงหลอดลมใช่ไหมก็เข้าใจว่าป้าเนี่ยเป็นลมหมดสติอาจจะเป็นด้วยโรคประจำตัวหรือวูบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูก ใช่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  มารู้ตอนหลังก็คือตอนที่กู้ภัยมาแล้วก็ปั๊มหัวใจนี่แหละกู้ภัยเขาบอกว่าป้าหายใจติดติดขัดขัดเพราะว่าในปากเนี่ยมันมีฟันปลอมเนี่ยหลุดเข้าไปติดอยู่ที่หลอดลมมาบิวตรงนี้ พยายามที่จะเอาออกมาแล้วแต่ว่ามันเอาออกมาไม่ได้พยายามที่จะปั๊มหัวใจเห็นไหม ซี พี อาร์ เต็มที่แล้วระหว่างนำส่งโรงพยาบาล โอ้โหฟันปลอมเนี่ยหลุดไปกั้น ทางเดินหายใจ ทำให้ป้ามอยเสียชีวิตนะครับเห็นไหมล่ะ โอ
อืมมันหลุดไปทั้งแผงเลยใช่ไหมมันหลุดลงไปแบบ
้ ใช่ นี่แหละวิธีการปฐมพยาบาลถึงตอนที่เวลาเขาเขาแนะนำหรือว่าที่เราเรียนมาเนี่ยอย่างแรกคือจะต้องเวลาเจอคนเป็นลมหรือเจอคนที่แบบว่าชักอะเนาะ ต้องทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคือต้องเคลียร์ในปากเขาให้หมดก่อน
อืมให้เขาเขาคาบช้อนคาบอะไรอย่างเงี้ย
เคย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 ได้ยินใช่ไหม ใช่หมายถึงว่าต้องล้วงอะไรที่ติดอยู่ในปากที่อะไรเงี้ยออกมาให้หมดก่อนเคยบอกใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหม
อืม ใช่ อืม
นี่แหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า คนที่เขาเป็นเนี่ย เขามีอะไรติดอยู่หรือเปล่าอย่างกรณีเนี้ยใครจะไปคิดว่าฟันปลอมหลุดเนี่ย
แล้วเขากลืนลงไปเหรอแล้วไปอุด
มันจะไป ใช่มันจะไปติดหลอดลมแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะครับย้ำว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะคนที่ใส่ฟันปลอมหากพบว่าฟันปลอมชำรุดมันขยับมันหลวมหรือว่ามันหลุดง่ายเนี่ย
มันหลวมอะเออ
ย้ำนะครับว่าไม่ควรใช้งานต่อไปเจอคุณหมอไปเจอทันตแพทย์เพื่อแก้ไขอย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดข่าวนี้พี่ว่าอยากจะเตือนพ่อพ่อแม่แม่คนที่ใช้ฟันปลอมเนี่ยระวังถ้า
เออ คนใช้เยอะ
ฟันปลอมหลุดลงไปในลำคอเนี่ยมันจะติดไงบางทีก็กลืนลงไปช่องท้องได้นะครับ
ค่ะ แล้วอย่าไปใส่นอนตอนคืนด้วยนะ เดี๋ยวเผลอกลืนลงไปนะอันตรายนะคะเอามาเตือนกันไว้เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ
ใช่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  เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ